มีอยู่ครับ
แม่นครับแต่มันขึ้นใหม่ก็มีเนาะ ยังเหลือครับยังเหลือ หม่องละจุ่มสองจุ่มก็ยังดีครับนี่
แม่นยังเหลือยังหลงเหลืออยู่ครับ
แม่นครับ จุ่มใหญ่ๆครับนี่
แดงจึ้งคืนครับ
แดงจึ้งคืนครับตรงนี้
พูดอะ
พี่ อุ้ย มีแต่ดอกงามๆครับผม อุ้ย
ต่ำปน
เนียน เห็ดไข่ครับ อยู่เทิงเขานี่ก็ยังมีอยู่เนาะ นี่ ยังดอกแข็งดีด้วยครับ
ขาใหญ่ดอกใหญ่แห้ง
อุ้ย ดอกนั่นก็ดอกบักใหญ่บักงามเลยครับ ปาด
ป๊าด
อุ้ย
พูดอะ
อุ้ย
โอ้
งามแม่ครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุภูสุคนครับมาพอกันกับสองบ่าวในป่าอีกแล้วครับมื้อนี้ สองบ่าวจะพาพี่น้องมาหาเห็ดครับ
ลุยขึ้นภูครับผม
แมนครับ
มาตามล่าหาเห็ดระโงกหาเห็ดทั่วไปครับ
แมน
ว่าสิยังออกบ่เพราะว่าฝนตกลงมาดูดูครับ
แมนครับผม
ตกเกือบทุกวันเลย
มื้อนี้กับปล่อยๆครับ บรรยากาศก็อึมครึมครับตั้งแต่เช้าเลยครับมื้อนี้
เลือกอะไรเนาะ
แมน
ครับ
ภูสองตาดเด้อครับพี่น้องมื้อนี้สองบ่าวขึ้นมาครับ สิพาพี่น้องมาขึ้นภูเบิ่งเห็นได้ยินว่าเพิ่นได้เห็ดกอไปเนี่ยครับเลยก็สิมานำคือกันครับ
แม่นครับพอดีทั้งภูสองตาดก็มีห่มเห็ดกออยู่ครับ
แม่นอุ้ยห่มหลายห่มใหญ่ครับ
แม่นครับ
แต่สิท่านพี่น้องบ่ก็บ่ฮู้คือกันแล้วมื้อนี้
ครับไปลุ้นกับสองบ่าวเบิ่งครับว่าสิได้สิหมานส่ำใดครับผม
แม่นครับผมไปเลยครับ
นะครับ ดอกแรกแห้งมันครับ
แม่นครับผม
เป็นเห็ดผึ้งแดงงามเลย
ออกใหม่นะ
ครับ โอ้ยขา
ขาเงาเนี่ยครับ
เห็ดบนดินครับ
เป็นดอกใหญ่ๆงามๆเลยครับ สองดอกข้างใน
อ๋อมันยังเหลืออยู่ครับมัน
นี่ครับพอแล้วพอแล้ว อีกยังบ่หลายครับออกห่างๆ
แม่นครับ ของแซ่บครับ
มาพอ ของแซ่บแล้วมันครับ อุ้ย
ต่ำปน
เนียน เห็ดไข่ครับ อยู่เทิงเขานี่ก็ยังมีอยู่เนาะ
แม่นครับ หอมคักขนาดครับพี่น้อง
เนียน
นั่นดอกนึงข้างใต้
เจ๋ง
พี่
ดอกน้อยบ่
แม่น มันก็ยังเป็นจริง อยากตำป่นเด้บ่าว
เห็นไข่อยู่บ้านเฮาแสดงว่าออกกันเนาะ
แม่นครับ
มีทั้งจูมทั้งบานครับ
เห็ดไข่เขียวครับ
หอมคือกันเด้อครับ จูม
เห็นล่ะโอ้พี่น้องมันบ่เห็นบ่
โอ้ คนยางคนละฝั่งกับบ่าว ตัวนี้บ่ได้ครับ ตัวนี้ก็นิ่ม
ให้แต่ดอกงามๆครับ
แม่นโอ้ย ถึง นี่นะไปปิ้งป่น
ว่า
ดอกแข็งดีเด้อครับ
พี่ว่า
มีบ้าง
เอ้า คือหลายแท้ ไปบ่
แข็งดีครับ อีกหมู่หนึ่งเต็มตาเลย
ใส่ นี่บ่
เห็นซ้ำนี่ล่ะ ย่างๆไปก็เห็นอีกครับนี่
นะ ขาลายครับ
แม่นครับ ขึ้นใหม่ก็มีเนาะ
ยังเหลืออยู่เนาะ
แม่น เพิ่นขึ้นใหม่ก็มีเด้อนี่ นี่อวบๆเลย มีสามดอกครับ ขึ้นใหม่เนาะ
นี่ครับ
นี่ครับ
หายางพาเนาะ
ยางพาเนาะ พี่น้องเนาะ แดงงามแฮงครับ ดอกนี้ขึ้นใหม่ทั้งนั้นเลยเนาะ
แม่นครับ เฮ็ดหยังล่ะบ่าวต้น
นี่ครับ กำลังเป็นจูมครับนี่ จูมงามเลยเด้อครับ แกงก็หวานคือกันครับ
มันจูมเห็ดไข่เนาะ
แม่น เห็ดไข่ตัวนี้ อู้ย จูมเพิ่นใหญ่แฮง
โอ้เหลือง
มีดอกเดียวครับ
อุ้ย
ขาขาวแห้งครับ
นะครับดอกนึง
ดอกงามอยู่เลยครับ
หนึ่งสิไหวแล้วครับ
แม่นครับผมเห็นอย่างอื่นที่เกิดวันนี้ สองสามดอกด้น
เรื่องออกไหมครับ
แม่นครับ
เป็นไหนบ่าวคือบ่ นี่บ่
เห็ดก่อแดงครับ ดอกใหญ่ขึ้นมาแน่นะครับ
นี่เดี๋ยวตาพี่น้องนี่ครับ
ครับ
ว่าเป็นสิมาเคลียร์เบิดแล้วครับ
ครับ แกงน้ำหวานๆแดงๆนะครับ
นี่ครับ ก็แดงหน่อยเนาะ
แม่นก็แดงใหญ่น่ะแต่ดอกใหญ่ทอดทั้งเชียงใหม่เนาะ
ครับ เห็ดนี่แดงขาลายกันครับ ออกใกล้ๆกับพุ่มเห็ดกอเลย
แม่นครับ เปิดขึ้นมาวะ เป็นต่างๆอยู่ครับ
จูบเห็ดกอครับ สีแดงงามแฮง เอาอยู่ว่าบ่
เอาอยู่ เห็นแล้ว
นี่เป็นเน่าครับ เป็นครับอีกดอกนึง จังได๋จังปะงางนี้นั่นครับ
เพิ่น เกี่ยวไว้
เพิ่นบ่เอาเนาะ
โอ้ มันบ่ได้
ได้บ่
นะบ่ได้ตัวนี้
โอ้บ่ได้ครับ
เป็นเสื้อ ปาด
บานงามครับ
แม่นครับ เห็ดผึ้งขมิ้นครับ
ขาใหญ่ดอกใหญ่แฮง
ดอกนั่นก็ดอกบักใหญ่บักงามเลยครับ
อีกดอกนึงครับท่าน
พี่ทั้งพี่ครับ
ยังนำปลาต้นไปเลยครับ
ออกห่างกันนิดจักหน่อยครับ เนี่ย
โอ้ย
ดอกยางงามครับ
ดอกใหญ่ดอกงามแฮงครับ นี่ ขออนุญาตถ่วงด้วยครับผม
สะออนเห็ดครับ
ดอกงาม ดอกที่สองครับ ออกห่างกันใช่จังเลย
แม่น แล้วก็คันเพิ่นออกก็เป็นห่มนี่แหละเนาะ เงาของมันเทิงเลยครับ
ตัวดินง่ายครับ
แม่นเห็ดผึ้งบดครับ ตัวนี้บ่ได้ อุ้ยแม่น
คือล่าเบิดครับ
โอ้ ขึ้นล่าเบิดละ
นะครับ
นี่ครับคุณนี่ก็ขึ้นล่าครับ
พี่น้องไม่เห็น
สิเห็ดผึ้งดำดอกนึง
วันนี้เห็ดออกห้างแห้งครับผม
แม่นครับเพิ่นสิเปลี่ยนท้ายรอบใหม่เหรอเพื่อนเนาะ
นี่เป็นเห็ดหน้าแหล่แน่นอน
แม่น
เห็ดผึ้งร่วม
เห็ดกอเห็ดอะไรมากก็จะเป็น สักพักหนึ่งก็สิขึ้นมาใหม่เนาะ
ครับ
นี่ครับเห็ดผึ้งดำแกงหวานหวานนะครับนี่ เห็ดออกห่างย่างหลาย <laughs> ขาลอยแล้วพี่น้องเลย นะครับ สองดอกครับ
ไหน
นี่ดิฝั่งแขนเบา
ไหน โอ้
นี่ตัวนี้ยังแต่ขา
แม่น นี่ไงพอดี
ไหนบ่แม่น เพิ่งหวานตัวนี้
แม่นบ่ ไหนบ่
ได้ดอกหนึ่งครับ
หมูขาวสูงหน่อยนึงครับ
มาเบิ่งดอกบานครับ
บานงามอยู่ครับ
บานบักงามบักง่ายนะครับ
โอ้ย
ถ้าเน่าถึงกับไรเนาะ
แม่นครับ ไปตามก้นครับผม
แมน
ดอกง่าย
ปาด
ปาด
อุ้ย นี่หมดจุ่ม ต้องมาแบบนั้น นี่มาดอกไงดอกงามเลย
จูมเพิ่นครับผม
แมน
บอกบ่ได้ครับ
แมนครับ ดอกงามแฮง
ขาบางง่าย
ตีละ
ได้ไหม
ได้
ถือน้ำฝนครับไม่เปื่อย
นี่ครับแต่ดอกก็ยังงามดีอยู่ครับ
ดอกบานก็เอาครับผมมื้อนี้
นี่ครับ บานเบิดดอกมัน ดอกจูก็มีปะปายกันไปครับ
นี่ครับ เห็นเริ่มเปลี่ยนทายสุดใหม่ครับ
นี่ครับ มันเห็นแรงๆก็จะเกิดตามมานะครับบาน
ครับ ใส่หัวนอกครับ
อุ้ย สีดอกใหญ่ดอกแข็งปะนี่ อุ้ย
อุ้ย
นะครับ ดอกยังแข็งยังงาม
อ้าวเขาคือจังเห็นยังนี่ข้างใน
ไหน
นี่นี่นี่ค่อยๆสิ
โอ้อกนกอีก
แม่นบ่
เงี้ย
มันก็ออกหน่อยนะ เห็นบ่
โอ้อันนี้ไม่ได้แล้วครับ นี่ครับ
นี่น่ะ
อุ้ย
โอ้
งามแม่ครับ
แม่นครับ มันมีอยู่ครับ
เงี้ยครับแต่มันขึ้นมาก็มีเนาะ สามดอกครับยุ่มนี่ ยังดอกแข็งดอกงามมือเก่าครับ เอาไปแกงกับแซ่บนี่ไปย่ำกับแซ่บเด้อครับ
แม่นครับ
มันจะกรุบๆเนาะ เป็นเงาเลย ได้อยู่
ว้าว
นะครับ สองดอกบักใหญ่เลยครับ
เห็ดปกนกเด้อครับผม
นี่ครับ
พูดน่ะ
อุ้ย
นี่อยู่สองดอกครับ
นี่ก็เป็นผึ่งดำครับ ยังเหลือครับยังเหลือ หมองละจุ่มสองจุ่มก็ยังดีครับนี่
แม่นครับผม ใส่บ่
ได้ ที่ว่าไปปน
โอ้ยทางบนจุ่มบักใหญ่นึง
พี่ จำกำปั้นไหมครับเนี่ย
พูดน่ะ
พี่ดอกบาน สองจุ่มครับนี่
ยังเหลือหลงเหลืออยู่ครับ
นี่ครับ จุ่มใหญ่ๆครับนี่
มันสิเบิดแล้วเนาะ
แม่นยังเหลือให้สองบ่าวเก็บอยู่ครับ นี่ครับ
นี่อ้อยเป็นเชือกครับผม
แม่นตัวนี้แบบเป็นเชือกครับ เป็นจุ่มเลยครับพี่น้อง
เห็ดบดดินครับ
เห็ดบดดินหรือเห็ดผึ่งบดครับนี่
เป็นจุ่มเลย
แม่น โอ้ย พี่ดา
งามแห้งครับ
มันนี่ครับ
อู้
เป็นเงาเลย
เงาใหญ่แห้ง
นี่ครับผมนี่
นี่เนาะ
อุ้ยดอกแข็งดอกงามดีครับ
ตาตุกปุกตักปักอยู่ ได้ว่าตัวนี้
นี่
นี่เงา
ตัวนี้ได้อยู่ครับ แต่ตัวนี้เน่าแล้ว
โอ้ย สามดอกเด้ครับ
นี่ครับ
โอ้ เห็ดผึ้งเหลืองครับผม
แม่นครับ
อุ้ย บ่ดินครับผม
บ่ดินครับ โอ้ เป็นต้นเลย โอ้ ผีใหญ่นะผีได้ต้น
แม่นครับ อุ้ย นี่ครับ
ดอกกับขานี่สุดยอดเลยครับ
กำลังสิออกมา
แม่น เห็ดผึ้งสิออกรอบสองรอบสามมั้งนี่
แม่นครับ นี่เป็นเขาเหลืองครับผม
แม่น แกงหวานหวานนี่ ขึ้นขา
เป็นตาแซ่บอยู่เนาะ
แม่น คันกินดิบได้เนาะ
แม่นครับ ยังเหลือสองดอกอยู่
แม่น ดอกหนึ่งก็ไข่หนึ่งครับ ได้อยู่
ดอกหนึ่งอีกแล้วครับ
แม่นครับ ช่วงนี้ก็จะเห็นหม่องละดอกสองดอกนะครับ
สีส้มครับ
ส้มออกเหลืองๆ เนาะ
แม่นครับ ยังหลงยังเหลืออยู่เนาะ
แม่น
หมอดอกสองดอกครับ
หวานสามดอกครับ
นี่
ตัวนี้เน่าแล้วครับ
พอแล้วครับ
นี่
มีดอกเป็นแม่นครับ
มีสองดอกมั้ง
ไหน
นี่ทางพุ่นดอกหนึ่ง
ไหน
นั่นดิ
อ๋อ
โอ้ย เจ้าหัว
ผมว่าดอกสองดอกก็ดีใจด้วยครับผม
ครับ
หอมดอกนะครับผม ก็ได้ตื่มกันอยู่ครับ สามดอกสี่ดอก้ขึ้นไหมครับ
อุ ย นี่ครับ ขึ้นไม่ก็มี
แม่นครับ
อยู่นี่เป็นหมูเลยครับ แต่ดอกก็นั่งบ่ทันได้ใหญ่ปานใดครับผม
บ่เอาบ่ได้ครับผม
แม่นครับห้อยพี่น้องเพิ่นเคลียร์โอ้ยแตกเบิดครับ เสียงไปทางพี่ครับ ไปแกงน้ำแดงๆหวานๆเนาะ
ครับ
ดอกนี้หน่อยเพิ่นก็ย่างด้วยครับ พี่ เชื่อกันใส่ได้อยู่ นะครับ อุ้ย
เริ่มบานแล้วครับ
เห็ดแดงนางซ้ำตัวนี้
แม่นบ่
แมน คือดอก
ดอกใหญ่แท้
ง่ายดอกแข็งดี
แดงจึ้งคืนครับ
โอ้ย แดงจึ้งคืนครับตรงนี้
พูดอะ
พี่ อุ้ย มีแต่ดอกงามๆครับผม
เห็ดก่อแดง
ยังนี่
ฮะ
ยังนี่ เขียด อุ้ย
อุ้ย ตุ่มอยู่ครับ
กินหอดเมืองเหนือได้เหมือนครับนี่
แม่นครับ
งามๆเลยครับ
นี่อีกอยู่
หนึ่งสองจุ่มนี่ครับ
น่ะ จุ่ม
แกงน้ำแดงๆหวานๆครับพี่น้องนี่
แม่นครับ เฮ้ยล่ะ
เฮ้ย
ที่ยังมีอีกอยู่ข้างหลังนั่นนี่
เฮ้ย
พี่
มันก็ต้องขึ้นกันนี่
แม่นครับ โอ้ส้มอีกสองดอกครับ
สองดอกครับผม
ปะครับบ้านพี่น้องได้เวลาสองบ่าวสิพาพี่น้องมาสรุปผลงานพาพี่น้องกลับบ้านครับเบิ่งบรรยากาศคือจังฝนสิตกครับ
มืดอึมครึมมาอีกแล้ว
แม่นครับผมวันนี้สองบ่าวไปสองไม้ครับผม ขึ้นภูสองตาดแล้วก็ลงมาปลาลางครับผม
แม่นครับผม
นี่แหละครับความใดความหมานของสองบ่าวครับ บ่เต็มตาสองครับ
หมาน แม่นโอ้ยเห็ดมื้อนี้เสียงห่างแน่ครับพี่น้องครับ
แม่นครับแต่ก็ยังหมานคือเก่าครับ
แม่นครับผม
อุ้ย
นี่ครับตานี่ก็ได้เครื่องนึงครับนี่
มาได้เห็ดก่อแดงข้างล่างเนาะ
แม่นเห็ดก่อแดงได้อยู่ข้างล่างครับ
เห็ดระโงกกะมีอยู่ข้างล่างก็มีครับปลาปลายครับผม
แม่น ในตานี่ก็มีเห็ดระโงกครับผมระโงกขาวระโงกแดงครับนี่
แม่น แม่นครับหมู่ละ 2-3 ดอกเนาะ
ฝั่งนี้ก็ แม่นครับผมมือละ2ดอก3ดอกแล้วแต่หม่องครับผม
โอ้ลายสีสันเนาะ
แม่นครับงามบ่
โอ้สวยฉาดเนาะ
<laughs> งามๆเลยครับ
นี่แหละครับผมผลงานของสองบ่าวครับมีเห็ดหยังบ่าวมื้อนี้
มื้อนี้ก็สิมีเห็ดระโงกครับผมเห็ดก่อแดงเห็ดผึ้งแดงขาลายครับเห็ดผึ้งเขาน้อยครับผมแล้วก็เห็ดอกนกก็มีนะครับ
ครับผม
แล้วก็เห็ดบดดินหรือเห็ดผึ้งบดครับผม
ครับผมแซ่บๆเลยครับเห็ดผึ้งบด
แม่นครับมีแต่เห็ดแซ่บๆครับมื้อนี้
ครับผมสองบ่าวกับศิลาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับผมจังพอกันคลิปมื้อหน้าเนาะ
แม่นครับผม
นี่แหละครับอลังการความหมานคือเก่าครับผมมื้อนี้ ครับ
เอาละครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พบกันคลิปหน้าคลิปใหม่เด้อครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อมื้อกันว่าสองบ่าวจะพาพี่น้องไปรอโซนไหนครับผม
ครับผม
สำหรับนี้สองบ่าวขอตัวลาไปก่อนครับมาจนสวัสดีครับ
บ่าวพุ่มครับขอขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่เข้ามาร่วมเดินทางกับสองบ่าวครับผมมื้อนี้ ตั้งแต่ต้นคลิปจนฮอดจบคลิปครับผมขอบคุณ
แม่นครับผม
ทุกกำลังใจทุกการกดไลค์กดแชร์ครับผม บ่าวพุ่มสวัสดีครับ
ไปแล้วครับผม